สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีอ่ายังวันนี้นะครับ วันนี้ได้มาแล้วครับพี่ชายนะฮะกับเหรียญนะฮะครบวันละเก้ารอบนะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติครับนะฮะแค่ชื่อรุ่นก็ไพเราะและพี่ชายนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะเรามาแกะยกลังกันเลยพี่ชายนะฮะเรามาทำการแกะยกลังกันเลยครับพี่ชายนะฮะ นี่ฮะ ขออนุญาตตัดก่อนนะฮะ เหนียวฮะเหนียว นี่พี่นะไม่ดูนะ โอเค นะครับ นะครับจะมีผมยังไม่แน่ใจว่ากล่องซ้ายเป็นอะไรนะครับแล้วก็มีกล่องขวามาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเป็นอะไร ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเลยพี่ชายนะครับแต่จองไว้นะฮะเพราะรุ่นนี้ถือว่าสวยเหมือน เป็นซีรีส์ต่อจากโชคดีนะครับเหมือนซีรีส์ต่อจากโชคดีอ่า ที่ผมเคยเอามาไลฟ์ นะครับผมคิดว่าน่าเป็นซีรีส์ต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องแดงด้านซ้ายก่อนนะครับ โอเค นี่ครับนี่คือกล่องแดงนะครับ กล่องแดงหนึ่งองค์แล้วก็ฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่า กล่องบรรจุได้ร้อยแล้วทำมาเป็นร้อยสองรุ่นร้อยสามรุ่นหรือเปล่านะพี่นะผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว ยังไงขอแกะเอ้ยยกลังอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับพี่ๆนะสักครู่นะฮะ โอเค กล่องสวยมากนะพี่นะเสียดายนะครับแล้วก็เทปติดจะได้ครับถ้าก็เทปไม่ติดนะผมว่าสวยเลยนะครับอ่า นี่ฮะ หนึ่งลังครับหนึ่งลังก็ น่าจะหนึ่งร้อยนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่านี่ยังไม่แกะนะที่เขาแพ็คมาข้างๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอ่าที่เขาแถมมาร้อยสามรุ่นร้อยสี่รุ่นอะไรอย่างนี้ป่ะนะเพราะบางรุ่นก็มีร้อยห้ารุ่นร้อยสี่รุ่นนะแต่ส่วนมากกล่องโรงงานจะมาจุอยู่ประมาณนี้พี่ชายนะครับนะ ผมจะตัดก่อน นะครับ นะครับขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ นะฮะ เปิดเลยนะครับ หมดก็ ร้อยลุ้นนะฮะเดี๋ยวผมขอดูใบรายการสักครู่นะครับ ร้อยลุ้นเอ่อ ไม่แน่ใจว่ากล่องแถมมาคือเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ นะครับ มาฮะเดี๋ยวเรามา แกะกันสักเอ่อ คลุกเคล้านะครับ สัก กี่รายการดีพี่นะฮะ เอายี่สิบเหมือนเดิมนะฮะยี่สิบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเปิดเลยพี่ชายนะครับเดี๋ยวเปิดเลย นะครับ เท่ๆเลย อ่ามา ยี่สิบรายการนะครับ นะคลุกเคล้ากันไปพี่นี่ฮะคลุกเคล้ากันไปนะครับ ยี่สิบรายการนะครับรายการแรกนะครับ รุ่นนี้ราคาจองเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้นะครับสักครู่นะพี่ชายนะฮะ ยี่สิบรายการนะครับ สำหรับ อี พี นี้อ่าโอเคอันนี้เกินเกินขออนุญาตเก็บเข้าไปก่อนนะพี่นะ อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยฮะ นะครับ ยี่สิบรายการนะครับนี่ฮะส่วนใครจะลุ้นนะครับรับได้นะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเอ่อพาราจอแป๊บนึงนะเพราะน้องจองไว้หลายรุ่นลืมเหมือนกัน นะครับสักครู่นะครับพี่นะ <coughs> ราคาจอง แป๊บนะครับพี่นะแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับรุ่นนี้ราคาจองนี่ฮะ ราคาจองรวมยอดทั้งหมดอยู่ที่นะฮะ นี่ฮะ สอง สองสี่เก้าเก้าเก้าก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาจองวัดนะครับแล้วก็นะได้ส่วนลดนะเป็นส่วนจองแค่ห้าร้อยบาทพี่นะครับ ได้ส่วนลดแค่ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็นะครับ ก็ผมขออนุญาตเปิดรุ่นนี้ที่สามร้อยแล้วกันนะครับ สามร้อยคือได้กำไรสิบยี่สิบบาทนะพี่นะอ่าถั่วค่าส่งนะครับแล้วก็ถั่วเนื้อบนนะฮะถั่วเนื้อบนเนื้อล่างนะครับรุ่นละสามร้อยแล้วกันนะพี่ชายนะ อ่าขอกำไรนิดเดียวสิบยี่สิบบาทเองเพราะมีค่าส่งก็สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วแล้วแต่บางที่นะครับขอรุ่นละสามร้อยบาทแล้วกันนะครับนะถ้าพี่ๆท่านใดอยากลุ้นนะครับแต่ถ้าพี่ๆรับสองรุ่นไปผมถั่วให้นะครับนะฮะรับสองรุ่นขึ้นไปผมขอเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับดีฮะเรียงร้อยพี่นะยี่สิบองค์นะฮะคละเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลย นะฮะ บรรยากาศก็มีนะครับนะหนึ่งลังจะไม่ซ้ำกันเลยพี่ชายนะฮะหนึ่งลังจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะข้องใจกล่องนี้มากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับนะ มาฮะ กล่องนี้เป็นอะไรเอ่ยนะฮะ เป็นแจกในพิธีหรือเปล่านะถ้าแจกในพิธีก็ดีเลยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยคืออะไรครับพี่ เหมือนทองคำนะพี่เหมือน ผมคิดว่า กล่องน่าจะใส่ไม่หมดนะหรือเปล่าพี่ นะฮะกล่องที่บรรจุ น่าจะใส่ไม่หมดนะครับเขาเลย ห่อมาไว้ข้างนอกนะฮะห่อไว้ข้างนอกอย่างนี้พี่นะครับเดี๋ยวถ้า พี่ๆท่านใดนะฮะได้รายการเงินทองคำผมคิดว่าน่าจะมีเหรียญฟรีให้ในนี้หนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญหน้าทองคำมารับแยกอีกทีหนึ่งนะพี่นะ น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดไปเรื่อยแล้วกันนะครับเปิดไปเรื่อยแล้วกันนะครับรายการแรกกันเลยนะฮะรายการแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับรายการที่หนึ่งฮะมาลุยกันครับพี่ นี่ฮะรายการที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวแถมยกลังก่อนนะฮะผมขออนุญาตเปิดแถมยกลังก่อนได้ไหม นะฮะเฮ้ยเอานี้ก่อนนะก่อนนะ แถมยกลังนึงนะแถมยกลังก่อนนะพี่นายนะฮะแถมยกลังก่อนนะครับ นะครับแถมยกลังก่อน นะฮะ แถมยกลังก่อนแล้วกัน นี่คือรายการแถมยกลังนะพี่นะ นี่ฮะ อ้าวผิด ผมไปหยิบองค์แรกมาเมื่อกี้หยิบผิดไปนะพี่นะโอเคพี่ไม่เป็นไรนะครับผมว่าน่าจะหยิบผิดกันแล้วนะครับนะเพราะเขาซีนมาเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดองค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะฮะรายการนี้เป็นรายการลุ้นนะพี่นะ นี่ฮะพิมพ์เดียวนะครับเป็นพิมพ์เดียวกับรุ่นที่แล้วพี่นะครับแต่รายการนี้มีสาริกามาอยู่ด้านด้านข้างสองฝั่ง นี่ฮะรายการลงยาเนียนกิฟพี่เปิดมาองค์แรกเป็นเนื้อนวะเลยฮะ รายการนี้เป็นเนื้อนวะไม่ธรรมดาเหมือนเดิมพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะฮะไล่สีนี่ฮะ ไล่สีด้วยข้างในพี่นะขอบขาวนะฮะลงยาสาริการายการนี้จะสร้างเพียงแค่สามสิบสององค์ นี่ฮะ ลงยาขาวบริสุทธิ์พี่นะครับความสวยนี่ฮะผมบอกเลยว่างามจริงนะครับรายการนี้ งามจริงฮะโอ้โหลงยาขาวบริสุทธิ์นี่ครับนะสวยมากนะครับรุ่นนี้ถือว่าสวยเลยเพราะรายการนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้ด้วยพี่ชายนะรายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับตอนนี้ทองแพงเงินแพงพี่ในตอนนี้นะราคาขยับนะพี่นะเลขคนเบอร์สิบหกผมเปิดแบ่งปันราคาเท่าเดิมพี่ชายนะครับเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อนวะนะฮะสวยๆแบบนี้พี่นะรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นรุ่นรุ่นโชคดีนะครับรุ่นนี้เป็นซีรีส์ต่อนะครับจากรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับสวยงามเหมือนกันพี่ชายรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับน้องขอเปิดแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทคือถั่วให้นะกำไรไม่ได้แต่ถ้าสององค์ผมขอห้าร้อยห้าสิบพอนะครับผมถั่วให้พี่ชายนะครับรายการบนนะครับผมถึงมีราคานิดหนึ่งนะครับรายการนี้เปิดมาฮะโอ้โห รายการที่สองนะครับผมว่าแฉมยกลังน่าจะไปรวมอย่างนี้แหละเพราะผมไม่แน่ใจว่าผมวางไว้ตรงไหนเมื่อกี้นะครับน่าจะรวมอยู่นี้แล้วพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดกันไปเรื่อยนะครับนะรายการนี้เปิดออกมาฮะรายการที่สองโอ้โหพี่ยังสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ฮะ สองกษัตริย์พื้นฟ้าขอบแดงฝั่งพลอยนี่ฮะ เต็มสูบตรงนี้เลยพี่ชายนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้า นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองแม่ทัพพี่ นะฮะไม่สวยได้ไงพี่ชายนี่ครับยังงามพี่ชายรายการนี้รายการที่สองครับ ลงยาฟ้าพี่ชายนะขอที่สามร้อยพอพี่ชายไม่ต้องเอามากขอสามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้เลยนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับนะ ฝั่งพลอยด้วยสามร้อยไปพี่ชายนะต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สาม รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาติน นะครับ พื้นแดงขอบน้ำเงินพี่จีวรส้มหลังน้ำเงิน นี่ฮะลงยาสาริกาโอ้โหนะพี่งามๆนะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ นะสวยจริงพี่ชายลงยาเนียนจิ๊บครับ คุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้พี่นะครับรายการนี้แบ่งปันให้เบาๆพี่ชายนะครับมีขาดทุนบ้างมีขาดทุนบ้างแต่ผมขอถั่วๆนะไม่ต้องอ่าแปลกใจว่าเอ้ยขายอ่าทำไมขายถูกจังอะไรเงี้ยผมไม่ได้ตัดราคาให้พี่นะคืออยากถั่วๆเนาะมีแบ่งเบาบ้างแบ่งถูกบ้างนะครับรายการนี้เลขคนเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับนะรายการที่สามนะครับนะจัดให้พี่ๆที่สองร้อยยี่สิบบาทพร้อมจัดส่งให้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพร้อมจัดส่งให้ครับยกคู่สี่ร้อยพี่ชายนะครับถ้าหาองค์สองร้อยยี่สิบด้วยกันนะครับยกคู่สี่ร้อยนะครับ ต่อมารายการที่สี่ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โหรายการนี้ยังสวยพี่รายการนี้นี่อัปปาก้าซาตินลายเสือแดงดำฮะ นี่ฮะ โอ้โหลงยายังดุพี่เลข code number หมายเลขเก้าฮะ เลข code number หมายเลขเก้าครับเก้าหน้าพี่นะครับสมกับรุ่นรวยโชคดีนะฮะรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับเลขเก้าด้วยนะ เลขสวยเลยที่ลงยาสาริกาหน้าหลังฮะ นี่ฮะเลขเก้าอย่างนี้พี่นะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอสองร้อยแปดสิบบาทพี่ได้เลขเก้าไปเลยบูชาเลยนะไปเปิดต่อได้นะไปเปิดต่อผมได้ราคามากกว่านี้ผมเชื่อเลยเลยนะฮะพี่ๆนะ ต่อมารายการที่ห้าครับ นี่ครับรายการที่ห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมา โอ้โหรายการนี้เนื้อเงินหรือเปล่าพี่ยังไม่ใช่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับพื้นน้ำเงินขอบเขียวจีวรส้ม นะฮะ ลงยาสาริกาไล่สีโอ้โหสวยจริงพี่นะ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขสิบครับ นี่ฮะกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินเอาไปพี่นะแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทพี่คู่ห้าร้อยได้เลยนะฮะสำหรับอ่ารายการกระไหลเงินนะครับ เอาไปพี่นะแบ่งให้สองห้าพอ สองห้าราคาจองวัดเลยพี่ชายนะครับราคาจองวัดเลย ต่อมารายการที่หกเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงบีบไฟหลังเรียบต่อเก้ารอบนะฮะ สายคลาสสิกพี่ห้ามพลาดนี่ฮะ ทองแดงผิวไฟต่อเก้ารอบพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะ รายการนี้ราคาเดิมพี่ชายนะครับแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับงานเรียบกรอบพร้อมใช้งานเลยนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งครับ นี่ฮะไม่ต้องคิดมากพี่นะครับสี่ร้อยบาทนี่ค่าจะส่งเราก็ห้าสิบหกสิบแล้วพี่เหลือองค์ละสามร้อยอ่ะนะครับโคตรคุ้มพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลายเสือแดงดำไอ้ลายเสือดำเหลืองฮะ ลงยาขอบขาวสาลิกาหน้าหลังพี่เลขคนเบอร์ยี่สิบเก้าพี่สาลิกาไล่สีสวยมากนะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการถัดไปนะฮะรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดมาชมกันพี่ชายนะครับรายการที่แปด รายการที่แปดเปิดกลับมาฮะรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย ทองแดงผิวลุ้งนี่ครับหลังเรียบเก้ารอบนี่ฮะโอ้โหนะสายงานคลาสสิกห้ามพลาดพี่ชายนะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทอุ้ยสวยจริง นะฮะองค์ละสี่ร้อยบาทนะฮะจับคู่ค่อยว่ากันพี่นะจับคู่ค่อยว่ากันนะครับสำหรับรายการที่หกกับรายการที่ แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้านะครับมาเลยกันต่อ รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะแต่ตอนนี้นวะผมหายไปไหนเอ่ยนะฮะ นวะไปรวมตรงไหนแล้ว นะฮะ รายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินลายเสือดำเหลืองขอบน้ำเงินนะฮะจีวรส้มหลังส้มสาริกาเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบครับ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายนะฮะสวยๆจับคู่สี่ร้อยนะครับ รายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่สิบครับผม รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ นะครับใครเปิดได้เงินผมคาดว่าน่าจะได้เหรียญฟรีอีกหนึ่งเหรียญนะครับและก็เหรียญจริงจะอยู่ข้างนอกนะเพราะดูรุ่นนี้กล่องน้อยพี่กล่องน้อยเพราะงานเลี่ยมกรอบเนื้อเงินนี่ครับเขาแยกมาให้อย่างนี้เลยนะครับน่าจะใส่ในกล่องไม่ได้นะครับความคิดผมนะ เพราะเป็นงานเรียบกรอบแบบอีกแบบหนึ่งหนานูนสวยเลยนะรายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้อดีบุหน้ากากอัปปาก้าซาตินเนี่ยจีวรส้มครับ นี่ฮะโอ้โหพี่ดูนะครับพี่ดูสาริกาด้านหลังครับยังสวยพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองหนึ่งครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสองหนึ่งพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยยี่สิบบาทพอรายการที่ สิบนะครับ นะครับพี่ชายนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหนะ สวยๆกันเลยนะพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้โอ้โห นะฮะ รายการนี้เนื้อปากกาพื้นธงชาตินะครับ นี่ฮะลงยาหน้าหลังพี่เลขคุณเบอร์หมายเลขสิบห้าฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายยกคู่สี่ร้อยนะสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยได้เลยพี่ชายนี่ครับนะจัดให้ราคาพิเศษนะครับสนใจลุ้นลุ้นสามร้อยบาทยกคู่ห้าร้อยสิบนี่นะสำหรับรายการลุ้นนะครับต่อมารายการที่สิบสองครับรายการนี้อัปปาก้าลงยาไล่สีเขียวฟ้านะฮะขอบแดงลงยาซาลิกานะครับสวยมาก นี่ฮะโอ้โหเลขคนเบอร์สิบสองครับรายการนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดีบุหน้าเงินจีวรเหลืองหลังนวะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับพี่ สวยจริงฮะ นี่ฮะ โอ้โหหน้ากากผมขอดูหน้ากากเงินหรือเปล่า รายการนี้นี่ครับเป็นหน้ากากอ่าแป๊บนึงพี่นะ หน้ากาก หน้ากากเอ้ยหน้าเงินหน้าหน้าเงินและด้านหลังเป็นนวะนะพี่นะ หลังนวะหน้ากากเงินแท้หลังนวะนะพี่องค์นี้นะองค์นี้ผมขอที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้น้องขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ล็อกเก็ตสวยมากพี่ หลวงปู่อิ่มนะครับปัญญาวุโธอุดมวลสารฝังตะกรุดนะครับโอ้โห สวยจริง ฝังตะกรุดได้สวยจริงพี่เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งฮะ เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งครับพี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมพี่นะฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อนวะโบราณตัดชิดเลี่ยมน้ำมันพี่นวะตัดชิดเลี่ยมน้ำมันครับพี่โอ้โหสวยๆเลยครับนายนะครับสวยๆเลยพี่ชายนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามนวะตัดชิดครับ งามๆพี่ชายรายการนี้นวะตัดชิดจัดให้พี่ๆนะครับที่สามร้อยบาทพอสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับรายการที่สิบห้านะครับต่อมารายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกนะครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับโอ้ยงานคลาสสิกอีกครับพี่เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งแม่ทัพครับเลขคนเบอร์แม่ทัพพี่ชายนี่ครับเอาไปฮะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทไปพี่ชายนะฮะเลขแม่ทัพนะฮะราคาเดียวกันเลยนะครับเลือกได้เลือกเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการนี้โอ้โห รายการพิเศษอีกหรือเปล่าครับรายการนี้นวะพายเงินหน้ากากเพ้นนะฮะเอ้ยไม่ใช่หน้ากากเพ้นนี่ เพ้นสาริกาอ๋อ เนี่ยฮะ ฝังพลอยนะหลังนะฮะหนังหน้ากากเงินแท้นี่ฮะ อุ้ย นวะพายเงินพี่ฝังพลอยเต็มสูบแบบนี้พี่ โอ้โห รายการนี้นะผมขอที่ห้าร้อยนะ น้องขอที่ห้าร้อยได้ไหมพี่นะรายการนี้นวะพี่นะดูฮะ เป็นรายการสุดพิเศษพี่นวะพลายเงินดูเนี้ย ดูอลังการมากเลยพี่ชายนะครับขอที่ห้าร้อยบาทนั้นมีเหรียญเดียวเองนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาพี่เงิน อ๋อนี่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  แป๊บนึงพี่นะ แป๊บนึงครับแป๊บนะผมงงแล้วอ่า อ๋อโอเค นะครับ อ่าโอเคผมเข้าใจแล้วนะสำหรับรายการนี้อ่านี่จริงๆด้วยนะครับเป็นเงินชุบขาวฝังเพชรซีเซตหน้ากากทองคำกรอบเต็มสูบ เงินชุบขาวไปนึงพี่นะ เงินชุบขาว ฝังเพชรซีเซตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูองค์นี้นะน่าจะใช่องค์นี้นะพี่นะ นี่ครับจริงๆด้วยคือได้พี่ได้องค์นี้ไปคือได้แถมอ่ะเหมือนพี่ได้แถมองค์นี้ไปองค์หนึ่งนะ นี่ครับนี่จริงๆด้วยนะเขียนว่าแจกจริงๆด้วยนี่ฮะสวยเลยนะว่าเหมือนพวกนี้บุเขาให้เงินนะพี่ นะฮะนี่ได้แถมหนึ่งเหรียญแล้วก็ได้ อ่าเนื้อเงินนี่ฮะได้องค์นี้นะจากดูจากสีอะนะครับใครปิดองค์นี้ก็ได้เป็นสององค์นะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมดูขออนุญาตดูนะครับนี่ครับเพราะกรอบใหญ่พี่กรอบใหญ่สวยมากนะครับกรอบใหญ่สวยมากพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหใช่ไหมพี่รายการนี้ไหม รายการนี้นะครับเงินชุบขาวนะฝังเพชรซีแซดหน้ากากทองคำกรอบทองสูบสร้างสายที่สององค์นี่ฮะเงินชุบขาว นี่ฮะหน้ากากทองคำด้วยเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะ เอาไปครับพี่ชายนะครับตอนนี้ทองจะหกหมื่นแล้วนะครับทองจะหกหมื่นแล้วนะครับรายการนี้ผมขอที่สองพันเจ็ดร้อยบาท สองพันเจ็ดร้อยบาทพอครับพี่นะครับรายการนี้ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะแถมเหรียญด้านล่างนะครับ เอาไปครับพี่ชายนะครับจัดไปฮะ รายการที่สิบแปดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทพอพี่ชาย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้อะไรครับพี่นะครับรายการนี้เนื้อนวะพลังเงินนะฮะหน้ากากเงินนะฮะหลังหน้ากากเงินนะฮะลงยาสาริกาเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ฮะฝังเพชรนะหวัง ฝังพลอยซีแซเต็มสังกตินะฮะไล่สีด้วยนะครับจัดไปพี่ชายตรงนี้จัดให้ครับสี่ร้อยบาท จัดให้ครับสี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบเก้านะโอ้โหงามๆนะครับต่อมาฮะรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ครับรายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาพร้อมๆกันพี่รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห องค์นี้สวยงามอย่างนั้นเนื้อเงินใช่ไหมรายการที่คนเบอร์หมายเลขสามครับการไหลเงินเงินพื้นฟ้าขอบดำจีวรส้มลงยาสาริกาครับเล่นตัดสร้างสามสิบสองเหรียญนี่เอาไปครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทพอนะครับนะ วันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูแล้วกันนะพี่ๆนะหากชอบใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้กราบขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ